ไปดูความเคลื่อนไหวของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐนะครับที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเก็บตัวเงียบเลยครับหลังจากที่โหวตเลือกนายกรัฐมนตรีกันไปเมื่อวานนี้พลเอกประวิตรใช้เวลาวันหยุดครับเดินทางไปรับประทานอาหารกลางวันร่วมกับบุคคลใกล้ชิด แล้วก็เพื่อนๆนะครับอย่างเช่นพลเอกวิทย์เทพหัสดินณอยุธยารวมไปถึงหลานๆที่ร้านชาบูภายในศูนย์การค้าย่านราชประสงค์ครับ นี่แหละครับภาพของพลเอกประวิตรเนี่ยยังคงการแต่งตัวด้วยสไตล์ที่ทะมัดทะแมงนะครับสวมกางเกงยีนเสื้อฮาวายทับด้วยแจ็คเก็ตสีน้ำเงินอีก ใส่รองเท้าผ้าใบสีขาวคนที่ไปพบเห็นเนี่ยบอกว่าบิ๊กป้อมมีหน้าตาที่ยิ้มแย้มแจ่มใสแล้วก็มีท่าทางที่ผ่อนคลาย ระหว่างรับประทานอาหารไปก็มีการพูดคุยกับเพื่อนๆแล้วก็หลานๆอย่างอารมณ์ดีดูๆแล้วเนี่ยไม่ได้มีความวิตกกังวลอะไรนะครับ
ก่อนหน้านี้หลายคนบอกว่าต้องไปพึ่งมูลนิธิกระจกเงาตามตัวหรือเปล่า <laughs> ตอนนี้เจอกันแล้วนะคะเราไม่ต้องตามตัวอีกต่อไป
ครับ
แล้วก็ได้เห็นหน้าค่าตากันแล้วด้วย ส่วนอีกหนึ่งลุงค่ะบิ๊กตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม เมื่อวานนี้โชว์ผลงาน เก้า ด้านตลอดการทำงาน เก้า ปีที่ผ่านมา ในฐานะนายกรัฐมนตรีคนที่ ยี่สิบเก้า ของประเทศไทย ผ่าน เฟซบุ๊ก ค่ะ ยกตัวอย่างอย่างเช่นการกำหนดยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีที่ไม่เคยมีใครทำมาก่อน การลงทุนโครงสร้างพื้นฐานครั้งยิ่งใหญ่ทุกระบบ สร้างเศรษฐกิจดิจิทัล บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ พัฒนา อี อี ซี ตอบสนองตลาดแรงงานและการพัฒนาประเทศ การบูรณาการหน่วยงานน้ำทุกระดับ ส่งเสริมสวัสดิการกลุ่มเปราะบางให้เท่าเทียม ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง การปฏิรูปกฎหมายและการรื้อฟื้นความสัมพันธ์ไทยซาอุดิอาระเบียค่ะนอกจากนี้ก็ขอบคุณทุกภาคส่วนนะคะ ที่เสียสละอดทนฟันฝ่าทุกสถานการณ์ จนพาประเทศผ่านพ้นมาได้ และชี้ว่าหากทุกอย่างที่สร้างกันมาได้รับการต่อยอด จะทำให้การเดินทางเข้าสู่เส้นชัยได้ในเร็ววันค่ะ
และหลังจากที่นายกประยุทธ์โพสต์นะครับนายกเศรษฐาก็ประกาศรับไม้ต่อทันทีครับคุณเศรษฐาตอบรับที่จะนำไปพิจารณาโดยเฉพาะงานต่างประเทศที่บอกว่าสานต่อได้นะครับส่วนเรื่องของแผนยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีก็จะพิจารณาว่าอะไรที่ทำได้หรืออะไรที่ไม่สามารถทำได้เพราะสถานการณ์การเมืองมันเปลี่ยนแปลงไปครับบางอย่างอาจจะล็อกยาว ยี่สิบ ปีก็อาจจะต้องดูของเรื่องของความเหมาะสมด้วยเพื่อให้มันไปสอดคล้องกับโลกปัจจุบันนะครับ